ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาเกือบถูกตัดสินประหารชีวิต ข้อหาฆ่าภรรยาตัวเอง สุดท้ายเขาก็ถูกจับกุมและจำคุกเป็นเวลา สิบห้า ปี หลังจากเกิดคดีผ่านไป สิบเอ็ด ปี ภรรยาที่ตายแล้วของเขาอยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา แถมยังแต่งงานกับชายอื่นและมีลูกอีกหนึ่งคน ถ้าอย่างนั้นความจริงของคดีนี้เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วเป็นยังไงกันนะ ตอนนั้นใครกันที่อยู่ก้นบ่อนั่น สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ เรื่องนี้เริ่มต้นในตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในคืนวันนั้น หลังจากมีการทะเลาะกันครั้งใหญ่ ระหว่างผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ จางใจยี่กับเซอเซียงหลิน ซึ่งเป็นสามีของเธอ เธอได้ออกจากบ้านไปด้วยความโกรธ และไม่เคยกลับมาบ้านอีกเลย จางใจยี่กับเซอเซียงหลิน เป็นคู่สามีภรรยาธรรมดา ที่อาศัยอยู่ในมณฑลหูเป่ยประเทศจีน แค่ไม่กี่ปีเท่านั้น ที่เขาทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ทำให้ทะเลาะกันบ่อยครั้ง จางใจยี่มีความผิดปกติทางจิตเล็กน้อย แต่ความผิดปกตินี้ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด เพิ่งเกิดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง ตอนที่เธอป่วย จางใจยี่จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร และก็นึกไม่ออกว่าตัวเองอาศัยอยู่ที่ไหน หลังจากที่จางใจยี่หนีออกจากบ้าน คนในครอบครัวเป็นห่วงมาก จึงรีบออกค้นหาร่างของเธอทุกที่ ตามหลักแล้ว หญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่มีรถ เดินทางได้ระหว่างหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้น คงไปไหนไกลไม่ได้ ครอบครัวของจางใจยี่และเพื่อนบ้านต่างพากันออกตามหา ค้นหาในหมู่บ้านและพื้นที่โดยรอบ แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของจางใจยี่ คนในครอบครัวทำได้แค่รีบโทรแจ้งตำรวจเท่านั้น ให้ตำรวจช่วยค้นหา แต่น่าเสียดายที่ตำรวจค้นหาทุกหนทุกแห่ง ก็ไม่พบหญิงสาวที่มีปัญหาทางจิตคนนี้เลย จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่จางใจยี่หายตัวไปได้สามเดือน ในขณะที่ทุกคนต่างก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว เรื่องน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้น ในช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ในขณะที่ชาวบ้านเดินทางกลับมาจากส่งลูก เห็นบางอย่างในสระน้ำข้างทาง ด้วยความอยากรู้จึงเข้าไปดูใกล้ๆ มันช่างน่ากลัวจริงๆ ชาวบ้านรีบแจ้งตำรวจทันที ตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็วและเริ่มกู้ภัย เมื่อมีเรื่องเกิดขึ้น จึงทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงสนใจอย่างมาก หลังจากการตรวจทางนิติเวชแล้ว พบว่าเป็นผู้หญิงมีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร อายุประมาณ สามสิบ ปี เคยคลอดบุตรมาแล้ว แต่เพราะถูกแช่อยู่ในน้ำนาน จึงทำให้ไม่สามารถระบุตัวตนที่แท้จริงของผู้ตายได้ ผลการตรวจทางนิติเวชพบว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ตกน้ำโดยบังเอิญ เพราะมีรอยช้ำตามตัวของผู้หญิงอย่างเห็นได้ชัด ทันทีที่ผลการตรวจสอบออกมา ตำรวจให้ความสำคัญทันที คดีนี้ถูกตัดสินว่าเป็นการฆาตกรรมโดยเจตนา เป็นคดีอาญาร้ายแรง ไม่สามารถปิดคดีได้ง่ายๆ ดังนั้นสำนักงานตำรวจท้องถิ่นจึงได้จัดตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนทันที แต่การสอบสวนก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด พิจารณาจากลักษณะโดยรวมของศพผู้หญิงคนนี้ มีลักษณะคล้ายกับจางใจยี่ที่หายไปมาก จางใจยี่อายุ สามสิบเอ็ด ปี เคยคลอดลูกสาวหนึ่งคน เธอสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร และเธอก็หายตัวไปเมื่อ สาม เดือนก่อน และยังไม่มีใครเห็นจนถึงขณะนี้ ดังนั้นตำรวจจึงติดต่อครอบครัวของจางใจยี่ทันทีเพื่อสอบสวน จากนั้นตำรวจก็เรียกเซอเซียงหลินสามีของจางใจยี่ทันที ในขณะเดียวกันตำรวจก็เริ่มออกตรวจตราหมู่บ้านโดยรอบ เพราะต้องการตรวจสอบเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับคดีนี้ และเซอเซียงหลินก็ถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัย และเริ่มถูกสอบปากคำ แต่คิดไม่ถึงว่าคดีนี้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมา จางใจยี่และเซอเซียงหลินแต่งงานกันในปี หนึ่งเก้าแปดหก หลังจากแต่งงานก็มีลูกสาวหนึ่งคน เซอเซียงหลินเป็นสายตรวจรักษาความปลอดภัยของสถานีตำรวจในท้องที่ จางใจยี่เป็นพนักงานโรงงานเครื่องจักรที่อยู่ใกล้เคียง ทั้งสามคนอาศัยอยู่อย่างมีความสุข แต่ว่าจุดเริ่มต้นไม่ดีได้เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน ก่อนที่จางใจยี่จะหายตัวไป เพราะตอนนั้นเซอเซียงหลินต้องไปทำงานที่ต่างถิ่นเป็นเวลานาน ทำให้ในช่วงเวลานั้นเซอเซียงหลินรู้สึกเหงา จึงแอบเป็นกิ๊กกับผู้หญิงแซ่เฉินและเกิดมีความสัมพันธ์กัน ตอนนั้นมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงโดยรอบต่างก็ไม่สามารถปกปิดเรื่องที่เซอเซียงหลินแอบมีกิ๊กได้ ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองก็ได้มาค้างคืนด้วยกันหลายครั้ง หลังเกิดเหตุการณ์ขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างจางใจยี่และสามีของเธอก็เปลี่ยนไป นับตั้งแต่ที่เซอเซียงหลินไปมีกิ๊กอยู่ข้างนอก ก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากขึ้น ใช้เงินออมของครอบครัวจนหมด จางใจยี่ในสายตาของชาวบ้าน เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก เธอจบการศึกษาระดับมัธยมปลาย การแต่งตัวของเธอก็ทันสมัยมาก เธอมีจิตใจที่เมตตาและนิสัยก็ดี หลังจากที่เธอแต่งงานด้วยปัญหาความสัมพันธ์กับสามีของเธอ จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การนอกใจของสามีเธอมีผลต่อจิตใจจางใจยี่เป็นอย่างมาก จนทำให้เธอมีความคิดลบสะสมเป็นเวลานาน จนกลายเป็นบ้า ไม่ใช่ว่าจางใจยี่จะเสียสติ แต่เป็นเพียงอาการทางจิตที่ไม่ปกติ ทำให้หงุดหงิดมากขึ้นจนหมดสติ ถ้าสถานการณ์โดยทั่วไปก็เป็นปกติดี เพียงแค่ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนก่อน เมื่อจางใจยี่ป่วยหนัก ก็จะจำสิ่งต่างๆไม่ได้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองชื่ออะไรหรือบ้านอยู่ที่ไหน เธอน่าสงสารมาก เมื่อเรื่องของจางใจยี่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมา ตำรวจจึงได้ทราบเบาะแสในครั้งนี้ ได้รู้ถึงแรงจูงใจของเสือเซียงหลินชัดเจนขึ้น เสือเซียงหลินจึงถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยกับคดีโดยตรง และได้ถูกคุมขังตามกฎหมาย จากการสอบสวนของตำรวจพบว่าเสือเซียงหลินรังเกียจที่ภรรยาป่วยทางจิต ชาวบ้านยังบอกอีกว่าทั้งสองมักจะทะเลาะกันบ่อยๆ และได้ยินเสียงทุบตีด้วย บางครั้งลูกสาวก็ตกใจกลัวจนร้องไห้ การที่เสือเซียงหลินมีชู้นั้นก็ได้รับการตรวจสอบอย่างชัดเจน และนี่ก็เป็นความจริงเช่นกัน ตำรวจสอบปากคำและคิดว่าเป็นการฆาตกรรมภรรยา เพราะเรื่องนอกใจ เป็นคดีที่มักเกิดขึ้นทั่วไป จากคำให้การทำให้ทุกคนต่างแสดงความคิดเห็น และชี้ไปที่เสือเซียงหลิน มีแรงจูงใจเพียงพอที่เสือเซียงหลินจะก่ออาชญากรรมครั้งนี้ ภายหลังการพิจารณาคดี ตำรวจได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมด และส่งมอบให้กับอัยการทันที หลังจากนั้นศาลจิงโจวได้ตัดสินลงโทษเสือเซียงหลิน ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และถูกตัดสินประหารชีวิต แต่แม่ของเสือเซียงหลินไม่เชื่อว่าลูกชายของเธอจะฆ่าภรรยาของเขาจริง พวกเขาไม่พอใจกับคำตัดสินของศาล จึงขอยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงสุดของมณฑลหูเป่ย เพื่อขอเพิกถอนคำพิพากษาเดิม ในทางกลับกัน ครอบครัวของจางใจยี่ยืนยันว่าเสือเซียงหลินลงมือสังหารจางใจยี่จริง ขอให้ลงโทษฆาตกรอย่างถึงที่สุด แม้ว่าครอบครัวของจางใจยี่จะรวมตัวกับชาวบ้านมากกว่า สองร้อย คน ในการร่วมกันเขียนจดหมายก็ตาม แต่ความคิดเห็นของประชาชนก็ไม่ได้มีอิทธิพลต่อศาลสูงสุดของมณฑลเหอเป่ยเลย เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าหลักฐานในคดียังไม่เพียงพอ หลังจากเริ่มสอบสวนก็ยืดเวลาไปหกเดือน ในที่สุดเสือเซียงหลินก็สารภาพว่าฆ่าจางใจยี่ภรรยาของเขาจริง และแรงจูงใจในการก่ออาชญากรรมก็เหมือนกับที่ตำรวจวิเคราะห์ไว้ ก็คือรังเกียจภรรยาและตนเองมีชู้ อยากแต่งงานกับผู้หญิงแซ่เฉิน จึงก่อคดีนี้ขึ้น สุดท้ายความจริงของคดีก็ปรากฏขึ้น วันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าแปด เสือเซียงหลินถูกตัดสินจำคุก สิบห้า ปี ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แต่ได้รับการอภัยโทษลดลง ห้า ปี แต่ครอบครัวของเสือเซียงหลินก็ยังไม่เชื่อว่าเขาจะฆ่าภรรยาของเขาจริง จึงเริ่มต้นค้นหาทั่วทุกหนแห่ง แม่ของเสือเซียงหลินไม่เพียงแต่ค้นหาลูกสะใภ้ในหมู่บ้านเท่านั้น ยังมีการพิมพ์ใบปลิวตามหาคนหาย เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการตามหาคน เพื่อพิสูจน์ว่าจางใจยี่ยังไม่ตาย ลูกชายของเธอถูกใส่ร้าย พ่อแม่ของเสือเซียงหลินพยายามปกป้องลูกชายของพวกเขามาเป็นเวลานาน หวังว่าตัวเองจะสามารถช่วยลูกชายได้ สุดท้ายเมื่อปลายปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แม่ของเสือเซียงหลินก็ได้ข่าวของจางใจยี่จากชาวบ้านในหมู่บ้านเหยาหลิง เมืองเทียงอันเหมิน เล่าว่าในเดือนตุลาคมมีผู้หญิงที่มีอาการป่วยทางจิตคนหนึ่ง ไม่มีเงินและร่างกายก็ยังสกปรกอีก เธอบอกแค่ว่าเธอแซ่จาง และก็ไม่รู้ที่อยู่ของครอบครัวเธอ ในหมู่บ้านยังมีคนดีที่รับเธอเข้ามา เมื่อเธอตื่นขึ้นก็จากไป ผู้เป็นแม่เมื่อได้ยินข่าวนี้เหมือนกับได้เชือกฟางช่วยชีวิตไว้ เธอจึงไปยังหมู่บ้านเหยาหลิง เพื่อขอให้เลขาเขียนใบรับรองให้ตัวเอง พร้อมทั้งประทับตาอย่างเป็นทางการ เมื่อได้ใบรับรองแล้ว แม่ของเสือเซียงหลินก็รีบนำใบรับรองนี้ไปโรงพักทันที แต่ไม่มีใครสนใจเธอเลย เพราะครอบครัวของเสือเซียงหลินไม่ยอมแพ้ มักจะมาเยี่ยมเยือนและยื่นอุทธรณ์บ่อยๆ ตำรวจจึงตั้งข้อหาแม่ของเสือเซียงหลินในข้อหารบกวนความเรียบร้อยของประชาชน และขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ถูกจับเข้าคุกคนชรานาน เก้า เดือน หลังจากจ่ายค่าปรับจึงได้รับการปล่อยตัว เนื่องจากถูกกักตัวนานถึง เก้า เดือน ทำให้แม่ของเสือเซียงหลินที่เคยมีจิตใจดี กลายเป็นคนหูหนวกและเป็นใบ้ หลังจากผ่านไปเพียง สาม เดือน แม่ของเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคซึมเศร้า หลังจากที่แม่ของเขาเสียไป คนในครอบครัวก็ไม่ยอมแพ้ เสือเซียงหลินและพ่อของเขายังคงยื่นอุทธรณ์ไปทุกที่ แต่น่าเสียดายที่คดีถูกตัดสินไปแล้ว สุดท้ายเพราะที่บ้านไม่มีเงิน พวกเขาจึงต้องยอมแพ้ ตั้งแต่ที่พ่อของเขาติดคุก แม่ของเขาเสียชีวิต เสือเซียงหลินและลูกสาวตัวน้อยของจางใจยี่ ก็ได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีนักในโรงเรียน เพื่อนร่วมชั้นของลูกสาวเสือเซียงหลินบอกว่า หลังจากเกิดเรื่องที่บ้านของเธอ ก็ไม่มีใครเป็นเพื่อนกับเธออีกเลย เธอกลายเป็นคนที่เงียบขรึม ซึ่งเดิมทีลูกสาวของเสือเซียงหลินเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ร่าเริงแจ่มใส แต่เพราะในวัยเด็กประสบกับโศกนาฏกรรมเช่นนี้ เพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมชั้นเริ่มปฏิบัติต่อเธอเปลี่ยนแปลงไป เธอค่อยๆกลายเป็นคนที่ดูซึมเศร้า เพราะปู่ย่าตายายมักจะส่งเงินให้อย่างเพียงพอ แต่ต่อมาครอบครัวไม่มีเงินให้เธอไปโรงเรียนจริงๆ ดังนั้นปู่ของเสือหัวหลงจึงต้องพาเธอมาที่โรงเรียน เพื่อขอให้โรงเรียนลดค่าเล่าเรียนและค่าธรรมเนียมต่างๆให้กับเธอ ที่จริงเรื่องนี้ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว แต่ผู้อำนวยการโรงเรียนคนใหม่ไม่ได้คิดเช่นนั้น ลูกสาวของอาชญากรก็ไม่ควรได้รับการยกเว้นค่าเล่าเรียน จึงยกเลิกคำสั่ง สุดท้ายเสือหัวหลงที่อายุเพียง สิบสี่ ปี ก็ต้องออกจากโรงเรียน หลังจากทำบัตรประชาชนปลอม จึงไปทำงานที่ต่างเมือง เนื่องจากมีข่าวลือมากเกินไปในหมู่บ้าน เดินไปที่ไหนก็มีแต่คนชี้หน้าด่า เสือหัวหลงจึงขอพักที่โรงงานเซินเจิ้นในช่วงปีใหม่เป็นเวลาหลายปี โดยไม่กลับบ้าน เมื่อเวลาผ่านไป สิบเอ็ด ปี ผู้คนก็ค่อยๆลืมเรื่องของครอบครัวเสือเซียงหลิน จางใจวีคนที่เสือเซียงหลินฆ่าตายในตอนนั้น จู่ๆก็กลับมา วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้า มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวที่สถานีตำรวจในเมืองหยานเหมิน การมาถึงของเธอทำลายความสงบสุขของเมืองอย่างมาก เพราะเธอคือจางใจยี่ที่เสียชีวิตไปแล้ว สิบเอ็ด ปี จางใจยี่ยังไม่ตาย เสือเซียงหลินถูกใส่ร้ายใช่ไหม ทันทีที่ข่าวการฟื้นคืนชีพของจางใจยี่ถูกเผยแพร่ออกไป คนในหมู่บ้านใกล้เคียงต่างพากันตกตะลึง ไม่นานเรื่องก็แพร่กระจายไปทั่ว นักข่าวหลายคนต่างมาทำข่าวที่นี่ จางใจยี่บอกกับตำรวจว่าเธอเป็นภรรยาของเสือเซียงหลิน เธอไม่ได้เสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน แต่เป็นเพราะอาการทางจิตกำเริบ จึงทำให้เธอหายไป เสือเซียงหลินถูกใส่ร้าย เรื่องนี้น่าตกใจจริงๆ แล้วทำไมหลายปีที่ผ่านมาจางใจยี่ไม่ปรากฏตัวล่ะ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานั้น เธอไปอยู่ที่ไหนกันนะ ต่อหน้ากล้องมากมาย ในที่สุดจางใจยี่ก็พูดความจริงที่เกิดขึ้นในปีนั้น ปรากฏว่าในคืนที่เธอหนีออกจากบ้านในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นั้น เพราะทะเลาะกับสามีจึงทำให้เธอโกรธ และอาการป่วยของเธอก็กำเริบ แต่ว่าตอนนั้นจางใจยี่ไม่ได้วางแผนจะหนีออกจากบ้าน เธอโกรธจนไปกระแทกประตู พอเธอตื่นขึ้นมาก็เดินทางออกมาไกลแล้ว ตอนนั้นเธอไม่มีกระเป๋าเดินทาง ไม่มีเงิน ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน และเธอก็อยู่ในสภาวะจิตใจที่ย่ำแย่มาก จนลืมว่าบ้านของตัวเองอยู่ที่ไหน ดังนั้นจางใจวี่ที่หลงทางก็ทำได้เพียงร้องไห้ตลอดทาง เพราะเธอจำไม่ได้ว่าเธอเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหน และก็ไม่รู้ว่าเดินทางมาถึงมณฑลซานตงได้ยังไง หลังจากเดินทางไปมณฑลซานตง จางใจยี่ก็ได้พบกับชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ได้ช่วยเหลือเธอ ในไม่ช้าความรู้สึกดีๆ ระหว่างพวกเขาก็ได้พัฒนาขึ้น หลังจากนั้นก็แต่งงานกัน จางใจยี่มีความสุขกับการแต่งงานครั้งใหม่ อาการค่อยๆดีขึ้น แต่เธอยังจำไม่ได้ว่าบ้านเกิดของเธออยู่ที่ไหน จึงได้แต่อาศัยอยู่ที่มณฑลซานตงกับสามีของเธอ และทั้งสองก็ยังมีลูกด้วยกันอีกด้วย หลังจากผ่านไปหลายปี บางครั้งจางใจยี่ก็เริ่มจำสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้ แต่ยังจำไม่ได้ว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน เธอจึงลองเขียนจดหมายถึงครอบครัว ดูว่ามีการตอบกลับมาหรือไม่ คิดไม่ถึงเลยว่าจดหมายที่จางใจยี่เขียนนั้นเป็นเหมือนกับก้อนหินที่จมลงไปในทะเล ไม่มีการตอบกลับ คนในตระกูลจางเชื่อว่าจางใจยี่นั้นตายไปแล้ว พอได้รับจดหมายก็นึกว่ามีคนแกล้ง จึงไม่มีใครเชื่อ จนถึงปีคศ สองพันห้า อาการของจางใจยี่นั้นหายดีแล้ว เธอจึงนึกขึ้นได้ว่าบ้านเกิดของเธออยู่ที่ไหน จึงกลับไปบ้านเกิดพร้อมกับลูกและสามีคนปัจจุบันของเธอ แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือ การหายตัวไปของเธอในตอนนั้น กลายเป็นคดีฆาตกรรม เสือเซียงหลินที่เป็นอดีตสามีของเธอ ติดคุกมา สิบเอ็ด ปีแล้ว ตอนหน้าตำรวจและนักข่าว จางเจยี่ก็ได้บอกความจริงของเรื่องนี้มาจนหมด ความจริงเกี่ยวกับคดีนี้ ในที่สุดก็มาถึงเสือเซียงหลินที่ติดคุกมา สิบเอ็ด ปี ก็ถูกปล่อยตัวเป็นอิสระในเดือนเมษายน ปี สองพันห้า เสือเซียงหลินผู้ถูกปล่อยตัวยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาใช้เวลาในคุก สิบเอ็ด ปี เนื่องจากเขาถูกลดโทษ สาม ปีครึ่ง ตามปกติต้องใช้เวลามากกว่านี้ สี่ เดือนถึงจะถูกปล่อยตัว แต่เมื่อกลับถึงบ้านเขาจึงได้รู้ว่าจางใจยี่ภรรยาที่จากไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วได้กลับมาบ้านแล้ว จิตใจของเสือเซียงหลินนั้นสับสนมาก แม่ของเสือเซียงหลินจากไปนานแล้ว เมื่อเสือเซียงหลินไปที่หลุมฝังศพแม่ของเขา พี่ชายก็บอกกับเขาว่า ตอนที่แม่จากไปนั้น ตาของแม่ไม่ได้ปิด แม่เชื่อเสมอว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ทำร้ายใคร และพ่อก็เป็นคนปิดตาแม่เอง เมื่อเสือเซียงหลินได้ยินคำพูดดังกล่าว ก็คิดว่าแม่ตายเพราะเรื่องของเขา จึงอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ต่อหน้าหลุมฝังศพของแม่ ยังบอกอีกว่าตนเป็นผู้บริสุทธิ์ ถูกจำคุกโดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิดมา สิบเอ็ด ปี ชีวิตของเสือเซียงหลินถูกหยุดไว้ที่ สิบเอ็ด ปีก่อน ประเทศชาติจึงชดเชยให้กับเขา โดยจ่ายเงินให้กับเสือเซียงหลินเป็นจำนวน สาม ล้านบาท ที่จริงแล้วไม่ว่าเงินจะมากแค่ไหน ก็ไม่อาจจะชดเชยความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับใน สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาได้ หลังจากที่เสือเซียงหลินได้รับการปล่อยตัว ซึ่งแม้แต่โทรศัพท์มือถือ เขาก็ไม่เคยรู้จัก พี่ชายที่ทำงานอยู่ต่างแดน ส่งโทรศัพท์ให้เสือเซียงหลินหนึ่งเครื่อง แต่เสือเซียงหลินก็ไม่ได้ใช้มันเลย เมื่อเสือเซียงหลินได้เห็นลูกสาวของเขา ลูกสาวได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขารู้สึกเป็นหนี้ครอบครัวมากมายเหลือเกิน เมื่อเขาได้รับรู้ถึงความน้อยใจที่ลูกสาวของเขาได้รับมาหลายปีแล้ว ก็รู้สึกเจ็บปวดมาก และลูกสาวของเสือเซียงหลินก็กังวลว่าพ่อของเธอจะทิ้งเธอไปอีกครั้ง แม้แต่นอนก็นอนใกล้กับพ่อ ปี สองพันสิบสี่ หลังจากที่ลูกสาวของเสือเซียงหลินแต่งงาน เขาก็ได้ไปตั้งรกรากอยู่ในเมืองอี้ชาง มณฑลหูเป่ย ภายหลังในการสัมภาษณ์เสือเซียงหลินบอกกับนักข่าวว่า ตอนนี้เขาไม่อยากถูกรบกวนอีก อาจเป็นเพราะเขาออกจากสังคมมานานเกินไป เมื่อเสือเซียงหลินก้าวเข้าสู่สังคมอีกครั้ง มันเป็นสิ่งที่ยากมาก ซึ่งจะต้องอาศัยความพยายามของเขาและคนในครอบครัวด้วย อย่างที่เสือเซียงหลินได้กล่าวว่า เขาเชื่อเสมอว่ากฎหมายจะให้ความยุติธรรมแก่เขา ดังนั้นเขาถึงได้ยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ แสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอกับช่องเรา โปรดฝากข้อความด้านล่าง และเราจะค่อยๆปรับปรุงนะคะ ขอบคุณค่ะ